นี่คืออาณาจักรเหล็กไหลนะ ด้านในก็จะเต็มไปด้วยหินสีดำทะมึนเงาๆนะ โอ้ สุดยอด บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวกึ่งธรรมชาติ แล้วก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นวัดถ้ำไทรงามนะท่านผู้ชม วัดถ้ำไทรงามแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นะฮะเป็นที่นิยมอีกแห่งหนึ่งของอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะฮะไฮไลท์ของที่นี่นะฮะมีพี่ๆ YouTube หลายๆท่านเนี่ยนะฮะมาถ่ายทำคลิปวิดีโอที่นี่นะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นที่น่าสนใจก็คือถ้ำพระไทรงามแห่งนี้นะฮะมีแร่เหล็กไหลนะฮะอยู่ด้านในนะฮะก็วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวแล้วก็เข้าไปดูเหล็กไหลที่เขาล่ำลือกันว่าในถ้ำแห่งนี้นั้นมีนะฮะเราจะไปดูกันว่าหน้าตาเหล็กไหลของถ้ำพระไทรงามแห่งนี้เป็นยังไง เราจะเดินเข้าไปนะเมื่อสักครู่ผมได้เข้าไปกราบขออนุญาตหลวงพ่อนะ แล้วก็ท่านจะให้สปอตไลท์ที่เป็นโซลาร์เซลล์นะที่ท่านชาร์จเอาไว้ เพื่อที่จะส่องเข้าไปเพราะว่าเป็นถ้ำมืดนะต้องใช้แสงสว่างในการเดินเข้าไปตอนนี้ผมอยู่ตรงหน้าถ้ำนะครับ เรากำลังจะเดินเข้าไปกันเลยนะฮะนี่คือบรรยากาศทางเข้าถ้ำนะฮะไปกันเลยนะครับ <coughs> วันนี้ก็บรรยากาศก็จะครึ้มๆหน่อยนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปนะครับท่านผู้ชมมีพญานาคมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับไปบรรยากาศเย็นร่มรื่นมากๆนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาดูก็สัมผัสบรรยากาศทั้งที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ความเป็นธรรมชาติไปพร้อมๆกันนะฮะเรากำลังจะเดินขึ้นไปนะพอเดินเข้ามานี่ท่านผู้ชมก็ <coughs> อากาศก็จะเย็นๆนะป้ายนี้บอกว่าห้ามเข้าถ้ำฤดูฝนน้ำหลากอันตรายนะช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะแต่ว่าก็ฝนก็ยังไม่ตกแรงนะหลวงพ่อท่านให้อนุญาตให้เข้าก็แปลว่าปลอดภัยนะ <laughs> อ่ะเราจะเดินขึ้นไปกันเลยนะโอ้ความเป็นธรรมชาตินี่ใช้ได้จริงๆนะครับ มาถึงตรงนี้ก็จะมีบันไดเล็กนะ ก็ จะเดินไต่ขึ้นไปนะฮะ เดินขึ้นมาสักครู่หนึ่งก็จะถึงปากถ้ำนะครับท่านผู้ชม นะ เห็นท่อน้ำแล้วนะ รู้สึกว่าทางวัดเนี่ยนะจะต่อท่อน้ำจากด้านบน หลวงพ่อท่านบอกว่าด้านบนเนี่ยจะมี น้ำตกอยู่ด้านบนนะ แล้วก็ทางวัดเนี่ยก็จะต่อน้ำลงมาใช้นะครับ ที่วัดนะโอ้ ท่านผู้ชม ผมจะพูดยังไงดีก็ เป็นถ้ำที่มีความวิจิตรพิสดารนะท่านผู้ชม เงียบ วังเวงมากๆครับท่านผู้ชม โอ้ป่ะ เราจะเดินลงไปข้างล่างกันนะฮะ ลักษณะก็จะเป็นหินงอกหินย้อยนะท่านผู้ชมนะ มีน้ำหยด ลงมาจากด้านบนหินนะ อากาศนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะท่านผู้ชม เย็นมากเลย อ่ะ เราก็จะได้เริ่ม ใช้ไฟกันแล้วนะฮะ โอ้โหนี่ท่านผู้ชมเราต้องเดินลงไปตรงนี้นะครับ ต้องเดินไต่บันไดลงไปนะ โอ้โหนี่ หลวงพ่อท่านบอกว่า ให้เราเดินตามท่อน้ำลงไป แต่ตอนนี้เราต้องเดินลงบันไดไปก่อนนะครับโอ้อันตรายมากๆนะต้องระมัดระวัง ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากครับ ประมาทไม่ได้นะครับ ไฟฉายนี่สำคัญมากๆครับถ้าไม่มีไฟฉายนี่ เดินลงมาไม่ได้นะเนี่ยครับ โอ้โห ดูมี มนต์ขลังมีมนต์เสน่ห์ดูลึกลับมากเลยนะครับที่นี่ ก็คือผมไม่ได้ ศึกษารายละเอียดข้อมูลนะมีที่มาที่ไปเป็นยังไงด้วยความที่ผมอยากมาเนี่ย ผมก็เลยพาท่านผู้ชมมาเลยนะครับ เดินลงไปเรื่อยๆนะครับ เดินลงไปตามซอกหินนะครับ รถเลี้ยวเคี้ยวไปตามซอกหินนะฮะ สุดยอดนะ บรรยากาศนี้บอกได้คำเดียวว่า <laughs> ดู วังเวงนะถ้า เป็นใน คำนิยามของ พระสงฆ์ที่ปฏิบัติ สถานที่แบบนี้ก็จะเรียกว่าเป็นสถานที่สัปปายะนะฮะเงียบสงบมากๆนี่ไงท่านผู้ชมเราก็จะเห็น หินงอกหินย้อย เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผม ไปกันต่อเลยนะฮะ เราก็จะเดินไปตาม ท่อ น้ำ PVC นะครับ ดูจากร่องรอยการเดินเนี่ยก็ น่าจะมี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเรื่อยๆนะฮะ อากาศนี่เย็นมากๆเลยท่านผู้ชม โอ้ นะ เดินต่อไปนะครับ ต้องบอกว่า สถานที่โอ้เดี๋ยวนะ โอ้โหท่านผู้ชม ไฟอาจจะสว่างไม่พอนะครับ โทรศัพท์ก็จะ ถ่ายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดมีไฟสว่างๆนี่ก็จะ เห็นอะไรที่ชัดเจนกว่านี้โอ้โหเข้ามาก็เห็นแบบ หินงอกหินย้อยที่สวยนะท่านผู้ชม ดูดิครับ เดินมาถึงตรงนี้เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ เริ่มได้ยินเสียงน้ำตก หลวงพ่อบอกว่าหลายคนเนี่ยเข้ามาพอเห็นน้ำไหลนี่ก็ไม่กล้าเดินเข้าไปแล้วนะ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับเรามาถึงตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกแล้วครับ น้ำตกที่ โอ้นี่เป็นหินงอกหินย้อยที่ โอ้ดูสวยงามมากท่านผู้ชมนะดูดิครับ โอ้โห ลักษณะคล้ายๆกับเป็นคนยืนเฝ้าถ้ำตรงหน้าถ้ำเลยนะฮะ โอเค ธรรมชาติที่สรรสร้างอะไรที่สวยงาม หายากมากนะครับแบบนี้หาดูยากมากเลยนะครับ โอ้ เราจะต้องเดินลุยน้ำไปนะครับอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะ ทางอาจจะลื่นมากๆต้องระมัดระวังสูงนะท่านผู้ชม เอาละครับโอ้ข้างหน้า โอ้สวยมากๆครับผู้ชม เป็น สถานที่ ที่แปลกแล้วก็สวยงามธรรมชาติสร้างสรรค์มาแบบ หาดูได้ยากครับแบบนี้ผมไม่รู้ว่าที่ไหนมีแบบนี้บ้างนะ แต่ผมว่าที่นี่เนี่ย มีความเป็นพิเศษมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ โอ้น้ำนี่เย็นฉ่ำเลยฮะ เราต้องเดินลุยน้ำเข้าไปนะฮะ ไม่รู้ว่าน้ำตื้นขนาดไหนนะฮะ ช่วงหน้าน้ำนี่ก็ต้องระมัดระวังมากนะครับ เอา ต้องลุยน้ำหน่อยนะฮะ โอ้โหลึกป่ะครับ เป็นการผจญภัยที่ตื่นเต้นมากๆครับมาคนเดียวซะด้วย <laughs> ถามว่าน่ากลัวไหมก็รู้สึกกลัวๆนะครับเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศของการมาคนเดียวอ่ะ ผมเชื่อว่าถ้าคนขี้กลัวหน่อยก็คงไม่กล้าเข้ามาหรอกครับ โอ้บรรยากาศด้านในนี้ผมบอกได้คำเดียวว่า เงียบสงบและวังเวงนะ นี่หรือเปล่าครับที่เขาจะ เรียกกันว่าเป็นเหล็กไหลนะคุณผู้ชมใช่ไหมฮะ นี่ อ่ะเดี๋ยวเดินเข้าไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับโอ้โห ก็เป็นหินเป็นแร่ธาตุตามธรรมชาตินี่แล้วท่านผู้ชมนะ เป็นหินเป็นแร่ธาตุตามธรรมชาติเนี่ยแต่ว่าลักษณะก็จะเป็นสีดำๆนะ สีดำในที่นี้อาจจะ เกิดจาก การไหลของน้ำหรือเปล่าครับเนี่ย เป็นแร่ธาตุนะ คือผมก็เองก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ โอ้ ไปเราเดินเข้าไปข้างในอีกสักหน่อยนึงนะ น้ำเริ่มถึงเนี่ยถึงเข่าแล้วครับ ดีนะที่ไม่ค่อยลื่นนะครับด้านในจะไม่ค่อยลื่นสักเท่าไหร่ ผมบอกได้คำเดียวว่าใครที่ชอบสถานที่ท่องเที่ยวที่ลึกลับแบบนี้ ต้องมานะท่านผู้ชมต้องมานะครับ ต้องมาให้ได้ผมบอกได้คำเดียวถ้าท่านไม่มาเนี่ยบอกได้เลยว่าท่านพลาดแล้วครับ โอ้โห สุดๆอะสุดยอด เราต้องเดินลุยน้ำเพราะว่าเราจะเดินไปด้านขอบไม่ได้อะ หินจะเป็น เหมือนมีเหลี่ยมมีคมอะ โอ้โห น้ำค่อนข้างลึกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหไปได้ไหมเนาะ โอ้ลึกแล้วครับลึกแล้วลึกแล้วไปทางไหนดีเนาะนี่ ถ้าเป็นช่วงฤดูน้ำหลากนี่ก็จะน่ากลัวครับ ก็จะเหมือน ถ้ำขุนน้ำนางนอนอ่ะ โอ้โหลึกมาก ยิ่งเดินยิ่งลึกครับท่านผู้ชม เดินลุยน้ำมาสักครู่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาด้านในแล้วครับโอ้โหท่านผู้ชม เป็น ผมจะบอกยังไงดี เป็นเหมือนประติมากรรมทางธรรมชาตินะท่านผู้ชมเนี่ย ก็เป็นหินนะครับคล้ายๆกับ อย่างที่เขาบอกว่าเป็นเหล็กไหลนะครับเห็นไหม โอ้โหสุดยอดมาก ด้านในก็จะมีลักษณะหินแบบนี้ ส่วนมากนะครับส่วนมากก็จะเป็นหินแบบนี้ฮะ สุดๆนะ ผมว่าน่าจะเดินเข้าไปไม่ได้แล้วครับเพราะว่า น้ำน่าจะลึกนะครับเข้าไปต่อไม่ได้แล้วครับ คือท่อน้ำเนี่ยหลวงพ่อบอกว่า ให้เราเดินตามท่อน้ำนี่มาเนี่ยเห็นไหม พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะน้ำตรงนี้ก็เยอะแล้วครับเข้าไปไม่ได้แล้วเห็นไหม ลึกแล้วลึกแล้วเนี่ยอันตรายแล้วครับนะ หรือยังไงลองดูไหม ลองดูก็ได้ครับ ไปได้ครับไปได้ เอาไปกันเลย โอ้โหเป็นโถงถ้ำขนาด เหมือนเป็นช่องเดินเข้ามาครับ เป็นทางน้ำที่กัดเซาะลอดเข้ามา ธรรมชาติด้านในนี่ผม ฟันธงได้เลยว่า Amazing มากๆท่านผู้ชมที่ ชอบ การหาแหล่งท่องเที่ยวที่ แปลกพิสดารน่ะที่เนี่ยตอบโจทย์ท่านแน่นอนนะฮะเห็นไหมฮะ สวยมากถ้าท่านไม่มาท่านจะไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นยังไง ท่านจะไม่มีทางรู้เลยครับว่าด้านในเป็นยังไงสวยมากครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปอีกนิดนึงครับน่าจะสุดถ้ำแล้วครับ โอ้ โหนี่น่าจะ ลึกครับ ลึกมากแล้ว โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม สวยแปลกตามากๆหาชมยากครับแบบนี้หาชมยากจริง ผมกล้า confirm ได้ว่าหาชมยากครับแบบนี้ หาดูได้ยาก นี่ครับสุดแล้วมาสุดทางแล้วครับ ด้านบนก็จะเป็นตาน้ำ สักครู่นะครับ โอ้โห ผมโคตรภูมิใจนะท่านผู้ชม ภูมิใจที่ได้มาครับ ภูมิใจที่ได้มาที่นี่ หาดูยากมากครับ แถวนี้ไม่มีอีกแล้วครับ สถานที่สวยงาม ดู Amazing มหัศจรรย์มากๆครับ เป็นธรรมชาติที่สรรสร้างให้เราได้ชมความงดงาม คือผมไม่รู้น่าจะเดินเข้าไปไม่ได้แล้วครับ ดูแล้ว เดี๋ยวลองดูนิดนึง อีกสักนิดนึงครับ อีกสักนิดนึง แต่ถ้าว่าเป็นช่วงหน้าน้ำหลากเนี่ย จะน่ากลัวกว่านี้นะครับ โอ้ ว้าว ว้าวว้าวว้าว โอ้ เข้ามาด้านในยิ่งเยอะเลยครับเหล็กไหล ด้านในเต็มเลยครับทีนี้ โอ้โห บอกว่าเป็นป่าเหล็กไหลยังได้เลยครับเนี่ย โอเค ลูกขออนุญาตมาเที่ยวชมธรรมชาตินะครับ โอ้โห สุดๆครับท่านผู้ชมสุดๆเลย เห็นไหมฮะ จะดูดำๆเงาๆอ่ะ โอ้โห สมคำล่ำลือครับท่านผู้ชม สมคำล่ำลือ นี่ผมไม่อยากพูดมากเดี๋ยวท่านผู้ชมจะด่าอีก <laughs> แต่พูดได้คำเดียวว่าถ้าได้เข้ามาเที่ยวแล้ว ผมใช้คำว่าโคตรคุ้มเลยครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย ถ้าท่านได้มาเที่ยวที่นี่เนี่ย ท่านจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ท่านจะขอบคุณนะ หาดูยากครับ หาดูยาก โอ้เริ่มเป็นทรายครับ พอเดินมาเสร็จปุ๊บจะเริ่มจะเป็นทรายแล้วครับ น่าจะพอแล้วครับ เราน่าจะเดินกันได้เท่านี้นะครับ เราจะเดินกลับกันแล้ว โอ้โห เป็นไงล่ะท่านผู้ชม อาณาจักรถ้ำเหล็กไหลแห่งนี้ สวยงาม Amazing สุดๆ ในเมืองไทยเราหาดูแบบนี้ยากนะครับ หาดูยากมาก จะต้องมาที่นี่แล้วล่ะครับ อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ท่านผู้ชมสามารถนะฮะ พิมพ์ว่า ถ้ำพระไทรงามนะฮะก็จะมี GPS พามาที่นี่นะครับ มาถึงที่นี่เลย เป็นสถานท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่มหัศจรรย์สุดๆนะฮะท่านผู้ชม มหัศจรรย์มากๆ ที่เขาล่ำลือกันว่ามีเหล็กไหลเนี่ยนะที่นี่แหละครับ ดูสิครับนี่อาณาจักรเหล็กไหลนะ โอ้โหสุดยอดเลยครับสมคำล่ำลือ นี่คืออาณาจักรเหล็กไหลนะ ด้านในก็จะเต็มไปด้วยหินสีดำทะมึนเงาๆนะ โอ้ สุดยอด บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด ผมชอบหินตรงนี้มากเลยนะครับเป็นหินที่น้ำผุดขึ้นมา น้ำผุดขึ้นมาก็จะเป็นที่เป็นแร่ธาตุ เกาะขึ้นมาด้วยเนี่ยเห็นไหม เป็นแร่ธาตุ พูนขึ้นมาอย่างนี้ครับเห็นไหม โอ้โห เป็นเหมือนเจดีย์ระฆังคว่ำนะเห็นไหม สุดยอด Amazing มากๆเราเห็นก็จะเป็นเกล็ดๆนะ เป็นเกล็ดๆ วันนี้ก็ต้อง ต้องขอบพระคุณธรรมชาตินะครับที่เราให้เราได้เห็น ความมหัศจรรย์ที่สวยงามแปลกตาแบบนี้นะหาดูได้ยากมากๆนะครับบอกได้คำเดียว สมคำล่ำลือ อาณาจักรเหล็กไหล แต่สำหรับเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ สิ่งที่เรา พิสูจน์ไม่ได้เรื่องอะไรต่างๆก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับใครจะเชื่อขนาดไหนแต่ผมเชื่อในความสวยงาม ของธรรมชาติครับ อ่ะเราจะเดินลุยน้ำกันกลับแล้วนะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็จะลึกนิดนึงครับ เป็นจุดเดียวที่เป็นแอ่ง ที่เราเดินลุยมาเมื่อสักครู่นะครับ ค่อยๆเดินนะท่านผู้ชมรีบไม่ได้อะ รีบไม่มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ พอเห็นก็ดูคมนะครับเห็นไหม โอ้โหดิ ไปเดินไปเลย นี่จะพาดูทั้งขามาและขากลับนะ ดูให้เต็มอิ่มไปเลยเพราะว่าสถานที่แบบนี้หาดูยากครับ ดูก็ดูให้เต็มอิ่มไปเลยสำหรับ เผื่อ ท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาก็ จะพอแบบเขาเรียกอะไรอะ คาดเดาบรรยากาศหรือว่าคาดเดาสถานการณ์ที่เราจะเดินเข้ามาได้นะครับ เอาให้ดูเป็น guideline ก่อน แต่ถามว่าถ้าคนที่กลัวเนี่ยจะไม่กล้าเดินเข้ามานะ <laughs> ถ้าคนกลัวเนี่ยเชื่อได้เลยว่าจะไม่กล้าเดินเข้ามานะ โอ้สุดยอดเลย ถ้า นอกเมืองเราเนี่ยไม่มีหรอกครับต้องมาหาดูแบบนี้ถึงจะได้เห็นนะ โอ้โห มหัศจรรย์จริงๆ แถวนี้ก็จะมีนะครับแถวนี้ก็จะมีเหมือนกันลักษณะที่คล้ายๆกับเหล็กไหลเห็นไหม มีเหมือนกัน เป็นสีดำๆเป็นแร่ธาตุ นะฮะ ผมว่าที่ไหนก็มีไม่เหมือนที่นี่หรอกครับหรือว่าท่านผู้ชม เคยเห็นที่ไหนบ้างก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะได้มาแชร์ให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นๆนะได้เป็นช้อย ในการเลือกเข้าไปท่องเที่ยว ท่านผู้ชมแบ่งปันกันครับอะไรที่สวยงามอะไรที่หาดูยากเนี่ย เราช่วยกันโปรโมทนะช่วยกันแนะนำกัน ของสวยของงามบนโลกใบนี้เนี่ยนะฮะ เป็นของทุกคนนะเป็นของทุกคนที่จะเข้าไปเที่ยวชมเที่ยวเข้าไปสัมผัสอ่ะว่ากันไปตามนั้นนะ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำท่านผู้ชมนะถ้าใครมาที่นี่เนี่ย สิ่งที่ต้องเตรียมตัวเนี่ยก็คือสภาพร่างกายในเรื่องของ เขาเรียกอะไรอะสติสมาธิอะสมาธิต้องมีเป็นอันดับหนึ่งอะ สติต้องมีนะครับเดินเหม่อลอยมาเนี่ยอันตรายนะผมไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าที่เขาจะเป็นหินเป็นส่วนมากนะครับ เป็นหินขรุขระแล้วก็มีหินคมๆเนี่ย ก็โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุก็เกิดได้แน่นอนนะถ้าใครไม่ระวังนะ ป่ะ โอ้โห สุดๆนะครับสุดๆเลยบอกได้คำเดียว ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบแนว ธรรมชาติที่ Amazing มหัศจรรย์แบบนี้ครับ นี่ครับก็เลยตรงนี้มาก็ น่าจะตรงนี้ครับที่เดินยากๆหน่อยถัดไปก็จะนับเป็นน้ำแอ่งที่น้ำค่อนข้างลึก ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะแบบกลัวๆหน่อยมาถึงแถวๆนี้น่าจะกลับแล้วแหละ เนี่ยถึงแล้วครับตัวนี้ก็คือน้ำตกนะเราลุยน้ำตกมา จนถึงต้นทางนะทีนี้ก็จะเป็นทางที่เราเดินเข้ามานะ ไปกลับกันกลับบ้านกัน วันนี้สัมผัสธรรมชาติเถื่อนถ้ำ กันอย่าง เต็มอิ่มกันแล้วนะ บรรยากาศของถ้ำบรรยากาศของธรรมชาติที่ วิจิตรพิสดารเนี่ยนะฮะเราก็ มีความสุขเต็มอิ่มมีความสุขกันอย่างจุใจกันเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินทางกลับแล้วนะ ดีใจนะที่ได้มาเที่ยวสถานที่อันสวยงามพิสดารแห่งนี้นะ ผมต้องขอบพระคุณธรรมชาติที่สวยงามนะ ที่ได้มอบความสวยงามความมีคุณค่าให้กับพวกเราได้เที่ยวชมกันนะ และที่สำคัญนะครับ วันนี้ผมต้องขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะ เดี๋ยวเราจะเดินกันออกไปแล้วนะ อีกไม่นานก็คงจะถึงปากถ้ำนะครับ สนุกมากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆ กับการเดินทางครั้งนี้ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ร่วมเดินทางกับเราจนจบคลิปวิดีโอนะ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะ ช่องผมอาจจะไม่มีอะไรที่พิเศษพิสดาร อู้ ตัวอะไรครับนะ โอ้ มีสิ่งแปลกปลอม <laughs> ไม่ใช่สิ่งแปลกปลอม เป็นสัตว์แปลกๆ นะครับ ที่อยู่ด้านในถ้ำนะ ก็หากท่านผู้ชมมีข้อเสนอแนะนะฮะ คำติชมต่างๆ ก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ยินดีรับฟังทุกข้อเสนอแนะ ทุกคำติชมนะ ด่าได้ครับ ยินดีรับฟังทุกคำด่าทุกคำชม ก็อย่างที่ได้เรียนไปนะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องจากลาไปกับบรรยากาศของความสวยงาม ที่เป็นที่สุดของธรรมชาติ บรรยากาศของถ้ำพระไทรงาม อันสวยงามวิจิตรพิสดารแห่งนี้ ท่านผู้ชมสามารถมาเที่ยวชมความงดงามความมหัศจรรย์ได้ ที่อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก วันนี้ขอจากลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับ กราบขอบพระคุณมากๆ ครับผม